มุนนีมาก ความลับของช่างแต่งหน้า การทา blush on สีม่วงจะทำให้หน้าดูเด็กลง แม้ว่าเราจะเป็นคนที่สี warm tone ก็ตาม palette ใหม่ของ La Glace ในเซตเนี่ยเขาจะแถมตัวกระจกให้ด้วยนะคะ ออมได้มาตอนที่เป็นเซตกระแถม ช่างแต่งหน้าน้องเจเจเนี่ยบอกว่าการใช้สีม่วงทำให้หน้าเราดูสดชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็ดูเด็กลง ม่วงอ่อนออมปัดตรงหน้าแก้มนะคะ ตอนแรกอะคือเราดูว่าเออมันเป็นสีม่วง แต่พอเราปัดไปจริงๆอะมันกลายเป็นแบบออกชมพู มันฟรุ้งฟริ้งมันดูเด็ก มันดูอ่อน มันดูละมุนเว้ย มันด้านข้างนะคะ ม่วงเข้มผสมกับตัว warm tone อ่อนๆนะคะ เนี่ยพอมันดูเด็กอะมันดูแบบแบวอะมันดูแบบดูใสๆดูใครที่อยากจะลองนะว่า blush สีม่วงเนี่ยช่วยให้ผิวเราเนี่ยดูสดใสขึ้นจริง ๆ หรือเปล่าก็สามารถไปลองได้นะคะ แนะนำตัว La Glace